สวัสดีค่ะ ดิฉันสิบตำรวจเอกหญิงกรวิกากลิ่นจันทร์ครูหยกนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูสิบตำรวจเอกหญิง Kusuma เผือกอุ่มครูโฟนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะที่ได้เชิญทุกคนมานะคะ ก็คือว่าอยากจะ ชวนทุกคนเนี่ย มาพูดคุยปรึกษาหารือแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ เกี่ยวกับ เรื่องเขื่อนพะวาใหญ่ของหมู่บ้านเราค่ะ
เอะแต่ว่าหนูเนี่ยคิดว่าขยะบนสันเขื่อนเราเนี่ยมันค่อนข้างมาก แล้วหนูสองคนเนี่ยก็เลยคิดว่าอยากจะให้เขื่อนพะวาใหญ่ของเราเนี่ยนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนอื่นๆนะคะได้มาเที่ยวมาเล่นแล้วก็อยากจะมาทำให้เขื่อนของเราเนี่ยมันเป็นที่น่าท่องเที่ยวรื่นรมเจริญหูเจริญตา ให้มันมากยิ่งขึ้นประมาณนี้ค่ะ
คืออยากจะทราบว่าสาเหตุของขยะเนี่ย มันมาจากที่ไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะสาเหตุในความคิดของผมนะครับ มันก็จะ ที่ผมคิดว่านะ อันดับหนึ่งเลยน่าจะเป็น พวกที่ชอบดื่มสุราเบียร์อะไรนะกินเหล้านะ ใจแรกๆเขากินมาเขาคงจะอยากเก็บนั่นแหละแต่พอกินไปกินมามันเมามันเลยลืมมันก็ทิ้ง
อ๋อ
ประมาณนี้ครับผมคิดว่าน่าจะเป็น ชุมชนชาว สุรา พวกเรานั่งสุรายามค่ำคืนเนี่ยจะมีปัญหาเยอะที่สุดละ
เด็กน้อยเด็กก็สำคัญเวลาขึ้นไปเที่ยวหรือไปเล่นอะไรกับผู้ปกครองช่วงเย็นๆนะคะหลังเลิกเรียนเนี่ย เด็กพวกเนี้ย ส่วนมากก็จะมีพวกเอาขนมหรือเอาพวกน้ำดื่มที่เป็นขวดพลาสติกนะขึ้นไปด้วยนะคะบางทีเขาก็จะทิ้งวางไว้เกลื่อนแบบเนี้ยโดยที่ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะนำพามาสู่ความไม่สะอาดหูสะอาดตากับคนที่ผ่านไปผ่านมาหรือขึ้นไปเที่ยว
แล้วผมคิดว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งพวกหนุ่มๆสาวๆอ่ะพวกวัยรุ่นที่ขึ้นไปขี่รถเล่นกันไปเที่ยว ก็อาจจะเอาขยะ ขึ้นมาด้วยเอาของมากินมั้ง แล้วก็ตอนกลับก็ไม่เก็บกลับ
อืม
ค่ะก็ ที่บอกมาก็มีส่วนนะคะแล้วก็สทว่า มันหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เข้ามาท่องเที่ยว คนนี้พอขึ้นมาท่องเที่ยวที่เขื่อนพะวาใหญ่เราอะแล้วทีเนี้ยอาจจะแบบหลงลืมขยะเนี่ย ทิ้งเอาไว้ในนั้นบนเขื่อน
อ้าว
ประมาณนั้น
วันนี้ไม่เบอร์ขอโทษ
ค่ะ
แต่ว่าหนูคิดว่ามันก็จะมีอีกสาเหตุหนึ่งก็คือแบบเป็นขยะที่มันวางอยู่เกลื่อนๆอะเหมือนที่บอกว่าพวกที่ผ่านมาก็คือว่าทิ้งไว้เกลื่อนๆแล้วก็บางทีหมามันไปเข้ามันก็กัดแล้วมันเหมือนกับทำให้มันสกปรกกว่าเดิมกระจุยกระจายเต็มพื้นที่สันเขื่อนเลยอะค่ะ
อ้าวแล้วแบบเนี้ย เราคิดว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นขยะที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของใครคะที่จะต้องเข้ามาดูแลรักษาเนาะสภาพแวดล้อมให้มันดูดีอยู่ตลอดเวลาค่ะก็อยากจะขอความคิดเห็นจากพวกเราทุกคนค่ะมาช่วยกันหาวิธีทางกำจัดขยะบนเขื่อนของเราเนี่ยค่ะ
เออพี่ว่านะก็อยากจะ เหมือนพี่มีชมรมศิษย์เก่าเนี่ย พี่ก็อยากจะรวบรวมพวกชมรมศิษย์เก่าเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการเก็บขยะตามแนวสันเขื่อนอืม
ก็เดี๋ยวผมก็จะ ชวนชาวบ้านหมู่11ของเราเนี่ย ขึ้นไปช่วยด้วย แล้วก็จะเตรียมอุปกรณ์เข่งถุงดำไปเก็บขยะ สิ่งขอหรือว่าอุปกรณ์ที่เอาไปใช้ได้
อืมค่ะก็ดิฉันก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะความคิดก็เป็นความคิดที่ดีแล้วก็ดิฉันก็จะเอาเข้าที่ประชุมที่เทศบาลนะคะแล้วก็นำเรียนต่อท่านนายกด้วยอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะนำ ช่วยกันดำเนินการแก้ไขอีกครั้ง
ค่ะก็เดี๋ยวหนูก็จะปรึกษาครูใหญ่แล้วก็คณะครูที่โรงเรียนค่ะพอดีว่าที่โรงเรียนหนูเขาจะมีเหมือนเป็นจิตอาสาที่ว่าดำเนินการด้านนี้อยู่แล้วค่ะเดี๋ยวหนูยังไงหนูจะ ปรึกษาแล้วก็ช่วยอีกแรงหนึ่งค่ะ
นะครับผมว่านะ ไอ คนที่มันชอบทิ้งนะมันก็จะเป็นพฤติกรรมที่แบบ ทิ้งอยู่อย่างนั้นแหละไม่เคยจะสำนึกแล้วเราก็ไม่รู้ตัว ว่าคนไหนเป็นคนทิ้งที่ชัดเจนที่แน่นอนนะไม่สามารถระบุตัวตนอะไรได้เราใช้วิธีนี้เลยไหมคือเราแบบด่าเลยครับด่าลงในโซเชียลเฟซบุ๊กในกลุ่มในไลน์หมู่บ้านเนี้ย ด่าเพื่อเดี๋ยวก็จะเจอตัว หรืออาจจะไม่เจอตัวแต่มันก็ยังเกิดได้นะ สมัยนี้เนาะโซเชียลมันกว้างใหญ่กว้างไกล มันสามารถว่ะ แต่คนที่มันทิ้งมันอาจจะสำนึกมั่งก็ได้มันถูก นะมันถูก วิจารณ์เนาะทางสังคมออนไลน์นะครับ
ก็ดีค่ะก็ดีเพราะว่า คนที่ทำมันก็จะมีความรู้สึกร้อนตัวเวลาดูในพวกโลกโซเชียล
ร้อน
ร้อนตัว
เออ
อ่า
เออ
<laughs> เพราะเราไม่ได้ระบุอยู่แล้วว่าคนนั้นคนนี้
แต่ เออ
คนที่เขาทำนั่นแหละก็จะร้อนตัวเขาเอง อืม
อืมแต่ว่าหนูว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้แบบว่าคำพูดที่เป็นทางการนิดนึงแบบว่าอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าจากที่เราจะแบบทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยกูไม่น่าทำเลยกับเปลี่ยนกลับมาเป็นความคิดว่าให้เขารู้สึกว่ามีจิตสำนึกรักในแบบว่าในพื้นที่ของตัวเองแหล่งท่องเที่ยวที่ตัวเองแบบมีจากที่ว่าเอ้ยที่อื่นก็อาจจะไม่มีสวยเท่าเราก็ได้ถ้าเราช่วยกันรักษาอย่างเงี้ยมันอาจจะดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อาจจะใช้คำพูดที่มันเป็นทางการหน่อยนึงให้มันรู้สึกว่าเรารู้สึกภูมิใจกับสถานที่ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีมากเลย
ผมว่าเอาแค่ว่าการตักเตือนกันดีกว่าไหมแล้วเราก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ ว่าไม่ให้เขาทิ้งขยะที่เขื่อน แล้วก็สิ่งที่เขาเอาไปก็ให้เขากลับมาด้วย ให้นำกลับไปทิ้งที่บ้าน
ส่วนดิฉันว่านะคะความคิด คือการลงโซเชียลอะค่ะ <laughs> คือมันจะเป็นอะไรที่แบบเป็นดาบสองคมไหมอะคะคือคนที่เขาผิดอะคนที่เขาทำอะ คือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่เห็นโซเชียล คนที่ผิดอะนะคะคนที่ทำอะอาจจะไม่เห็นโซเชียลไงแต่คนที่ทำไอ้คนที่ไม่ได้ทำเนี้ย เขาเห็นแล้วเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกดีต่อโพสต์เหมือนว่าเอ้ยเขาโดนตำหนิหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่บางคนก็อาจจะไม่แบบว่านี่ไม่ใช่เรื่องของกูทำอะไรเงี้ย
อืม
แต่ ตรงเนี้ยมันคือมันอาจเป็นดาบสองคมอะไรกันอะไรเงี้ย
อื
ประมาณนั้น
ม ค่ะแล้วเราจะมีแนวทางยังไงนะคะแก้ไขกันยังไงดีที่ว่า ตกลงกันมันจะได้ไม่มีปัญหากันทุกๆฝ่ายอะค่ะ
อืม เราน่าจะหาถังขยะมาตั้งสักสามสี่ถังดีไหม เพื่อที่จะได้มีแหล่งที่ทิ้งที่เขาได้มาทิ้งถังขยะ อืม
ก็ดีนะคะดิฉันเห็นด้วยแล้วเรื่องนี้ถ้าเผื่อว่าเป็นในเรื่องของถังขยะดิฉันก็จะลองปรึกษากับท่านนายกดู เพื่อที่แล้วก็จะถ้าปรึกษากับท่านแล้วเนี่ยก็จะได้ทำเป็นโครงการ แล้วก็นำถังขยะมาวางไว้ได้แล้วก็ให้ทางเทศบาลเนี่ยเขาจะมีรถก็จะเก็บเขาจะเก็บกันวันอะไรทุกๆวันอังคารก็ตรงนี้เดี๋ยวจะถ้าปรึกษาท่านนายกดู
ก็ พี่ก็ในฐานะที่เป็นประธานของชมรมศิษย์เก่า ก็จะ ช่วยกันไปประชาสัมพันธ์ติดป้ายในสถานที่นะคะตามแนวสันเขื่อนนะคะว่าห้ามทิ้งขยะ นะคะเดี๋ยวก็จะ บอกศิษย์เก่าไปร่วมด้วยช่วยกันอีกทีค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของหนูก็เดี๋ยวหนูจะช่วยอบรมสั่งสอนเด็กนักเรียนของเราที่เป็นตัวเล็กๆหรือแบบชั้นที่โตไปหน่อยให้รู้จักทิ้งขยะให้เป็นที่รักษาความสะอาดแล้วก็รู้จักสิทธิและหน้าที่ของตัวเองที่อะไรควรที่ต้องทำเพื่อแบบทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อสังคมค่ะก็เดี๋ยวจะไปเน้นให้ ค่ะ
ในส่วนของผมเนาะ ผมว่าการแก้ปัญหาเรื่องเนี้ย แก้ง่ายที่สุดเลยครับแก้ที่ตัวเรานี่แหละ ถ้าตัวเราไม่ทิ้งนะครับมันก็ ขยะก็ไม่เกิดเนาะถ้าเราแก้ที่ตัวเราได้มันก็ อะไรในฐานะผมเราก็เป็นแนวที่ชอบแบบ ล่ำสุราตามบรรยากาศสันเขื่อนอะไรเงี้ยด้วยในทีมแก๊งก็จะ
อย่าง
เก็บกลับมาบ้างไหมคะ
แก้ที่ ก็พยายามเก็บกองกันไป
อ่านี่ไงเริ่มจากตัวเราไง
แต่บางที มันเมาเนาะเมาลืม
ลืม
บางทีไว้หลังรถมันหล่นเนี่ย
เช้า ก็ไปเก็บได้นะ
เลยก็ว่า
ได้
ได้ไปเก็บเลย
ให้มันมาแก้ที่เราก่อนในกลุ่มก้อนเราเนี่ยเราจะชวนพวกเราที่มันควรทิ้งนะเว้ยเก็บเนี่ยแต่ถามว่าตามหลักของพวกผมจริงๆแล้วอ่ะจะไปที่ไหนก็จะไม่ค่อยทิ้งหรอกจะเก็บ แต่มันแค่มีปัญหาเนี่ยบางทีมันเมาจัดมันลืม
มันลืม
กลับไปหมาคุยเต็มไปหมดเก็บไม่ไหวหนี ครับก็ของผมก็ประมาณนี้ครับ
ก่อนที่เราจะแยกย้ายนะคะ ก็อยากจะฟังเหตุผลจากทุกๆคนเลยค่ะว่า จะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ การ เอาเขื่อนพะวาใหญ่ของเราเนี่ยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวติดอันดับของจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ยค่ะ พวกเรามีความคิดเห็นกันว่ายังไงมั่งคะ
ก็ ในความคิดผมนะผมว่าเขื่อนพะวาใหญ่อะมันเป็นภูมิประเทศที่แบบ ค่อนข้างสวยนะถ้าจัดทำดีๆมันก็จะเหมือนแบบเชี่ยวหลานเมืองไทยก็คือเขื่อนรัฐประภาเนาะที่ อะไรนะนครศรีธรรมราชเลยเออใช่แถวนครศรีอะเขื่อนนี่ลักษณะภูมิประเทศคล้ายกันเลย ถ้าสมมุติเนาะวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยกรมชลนะเขาทำแบบแต่ผมทรงนะเดาใจแล้วเขาน่าจะทำเป็นแบบว่า รูปแบบที่มันสวยงามแบบทางเชี่ยวหลานอะมองปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ใหม่สวยสวยงามงามอะไรนะ มันจะ ยังไงอะ มองไปตรงไหนมันก็เขียวไปหมดอะสวยแล้วก็ประกอบกับข้างๆเนาะมันจะมีดอยหมีดอยนึงที่เขาทำเป็นลานกลางเต็นท์เนี่ยมันก็ส่งเสริมกันแล้วกันเนาะแล้วผ่านมานี่ก็มีโรงเรียนตชดบ้านเราเนี่ย ก็เอาไปทำป้ายโรงเรียนให้มันสวยงาม เหมือนแบบนักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาเห็นป้ายเราวิ่งแบบเช็คอินนิดนึงอะไรเงี้ยนะ
ใช่เมื่อมาถึงโรงเรียนเขาจะคิดถึงละว่าเขตตรงเนี้ยมันจะมีเขื่อนพะวาใหญ่ที่หลาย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 คนที่ขึ้นไปเขาจะบอกไปดูความสวยงามของที่นั่นบางคนที่มาจากที่ไกลๆเนี่ยเขาได้ยินแล้วเขาก็อยากไปเห็นสถานที่จริง
หนูว่ามันก็อย่างที่บอกคือภูมิประเทศตรงของเราอ่ะคือมันสวยจริงในหนูนี่คิดว่า ในอย่างหนึ่งที่ช่วยก็คือแบบเป็นการโปรโมทอะค่ะเหมือนว่าที่ว่าเออที่ผ่านมาตรงเนี้ยใกล้ๆเราอะมีโรงเรียนตชดใช่ไหมเขาจะมีทำจุดเช็คอินอย่างเงี้ยเออเราก็อาจจะแบบไปเช็คอินแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลว่าเออแล้วก็ถัดไปก็มีเขื่อนพะวาใหญ่อย่างเงี้ยคือแบบเราก็ช่วยโปรโมทไปในทางโซเชียลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าน่าจะแบบช่วยให้แบบว่า ไอ้นี่ขึ้นนิดนึงดูเป็นแหล่งท่องเที่ยวติดกับชุมชนได้ง่าย ใช่ค่ะ
เสริมอีกหน่อยเนาะเพราะว่าอะไรนะจันทบุรีเราเนี่ยมันมีครบเนาะ ภูเขา
อืม
แม่น้ำทะเลนะ เราก็อยากทำให้เขื่อนพะวาใหญ่เราเนี่ยอย่างน้อยมันเป็นจุดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆเนาะอย่างตอนนี้คือน่าจะ อันดับหนึ่งสมมตินะถ้าทำเป็นได้เนาะอยากให้เป็นไต่ไปก่อนอันดับหนึ่งตำบลพะวาพะวาก็มีเขื่อนหลายเขื่อนนะมีเขื่อนหางแมวด้วย
ใช่
ยิ่งในอำเภอแก่งมีสามเขื่อนหลักๆเลย
ใช่
มีเขื่อนหางแมวเขื่อนพระแก่แล้วก็เขื่อนพะวาเราเนี่ย เราก็ ถ้าพะวาใหญ่เราทำได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในสามเขื่อนมันก็นะใครมาแล้วแวะมาเลย
อืม เออ
ถ้าถึงสุดอันดับต้นๆของจังหวัดจันทร์นะ
เป็น เออ
จันทร์เรามันสุดยอดแล้วใน
ใช่
ท่องเที่ยวธรรมชาติมีครบทุกอย่างเลย เราก็อยาก
เหมือนแบบอย่างที่ว่ามีอะไรดอยหมืออะเป็นลานกลางเต็นท์อะบางทีอะนักท่องเที่ยวเขาอาจจะมาทั้งพักผ่อนทั้งได้ชมบรรยากาศหรือว่าแบบบางทีมันน่าจะเหมาะแล้วบางทีก็มีสวนทุเรียนรอบๆอ่ะเหมือนเป็นเปิดสวนให้เที่ยวอย่างเงี้ยหนูว่ามันน่าจะแบบขึ้นลำดับต้นๆได้ง่าย
และที่สำคัญไปดูช้าง
นี่เออ
เออเนี่ยเรามองเห็นจริงๆนะใช่ไหม
อ่า
ปากกาแท้
เป็นโขงเลย
เออ เป็น อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติของแท้
อันนี้สำคัญมาก
ใช่
ใกล้ชิดธรรมชาติที่สุด
บางคนมา จากสถานที่ไกลๆ
ใช่
คำว่าช้างของอำเภอแก่งหางแมวตำบลพะวานี่ชื่อเสียงโด่งดังมาก แล้วอยากมาดูมากเลย
อันที่ไหน จริง
ต้องไปดูที่สันเขื่อนพะวาใหญ่
ใช่ค่ะจริงเราต้องแบบ
ที่นี่ที่เดียว อืม
แรกสวนสัตว์เปิดแล้วนะ
สวนสัตว์เปิดค่ะ
เปิดเขาเขียวก็
มีควายเผือก
คือกลัว
มีควายเผือกเยอะด้วย
แล้วตอนนี้เราก็ต้องบริหารจัดการเรื่องขยะก่อน
นอกจากช้าง
ใช่
ให้มันเรียบร้อยแล้วก็
การเกิด
คนที่ขึ้นไปเที่ยวจัดระเบียบ
ถ้าเราแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ก็ดีช่วย
จะได้ดึงดูดให้คนที่ ว่าข้างนอกอ่ะเขาเข้ามาเห็นแล้วเขาอยากจะเที่ยว
อ่า
ใช่เพราะเวลามาแล้วมันสะอาดหูสะอาดตาใครๆก็อยากมาใช่
ใช่เราก็อยากมาใช่ไหม
คนนี้มาแล้วก็ไปพูดต่อๆกันคนนั้นก็อยากมาเวลาถ้าได้มีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้
มี
หรือมาเยี่ยมที่โรงเรียนเนี่ยอยากขึ้นไปที่เขื่อนมันจะเป็นอย่างนั้น
สวนขยะ
โอเค
ค่ะเดี๋ยวหนูขอสรุปเรื่องวันนี้นะคะ ก็จะมีพวกเรานะคะหลายๆฝ่ายที่มาประชุมกันนี้ค่ะช่วยกันเอาปัญหาเรื่องขยะบนสันเขื่อนเนี่ยนะคะเอาไปทำให้มันเกิดเป็นรูปธรรม และเพื่อพวกเราทุกคนเนี่ยจะได้มีแหล่ง ที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะคะเป็นที่ยังไงเชิดหน้าชูตาของชุมชนของเราด้วย ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ได้เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนาะเกี่ยวกับสันเขื่อนของพวกเราเองทุกๆคนเลยขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ